สัตว์ทั้งหลายอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข โดยเฉพาะเจ้ากระต่ายน้อยนามว่าโมจิ ซึ่งเป็นกระต่ายตัวขาวสะอาด ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความใฝ่ฝัน โมจิชอบนั่งมองดวงจันทร์ในยามค่ำคืนเป็นชีวิตจิตใจ ทุกคืนที่พระจันทร์เต็มดวง เขาจะปีนขึ้นไปบนเนินเขาแล้วจ้องมองมันด้วยความเคลิบเคลิ้ม วันหนึ่ง ฉันจะไปถึงที่นั่นให้ได้ โมจิมักพูดกับตัวเองเสมอ แต่จันทร์อยู่ไกลออกไปนักนะ เจ้ากระต่าย เต่าชราที่นั่งมองด้วยความเอ็นดูเตือน ไม่มีใครไปถึงมันได้หรอก แต่ข้าจะลอง โมจิตอบอย่างมั่นใจ โมจิเริ่มออกเดินทางเพื่อสานฝัน เขาเก็บสะสมเมล็ดพันธุ์ไม้จากทั่วป่า สร้างลูกโป่งอากาศจากใบไม้และไม้ไผ่ เขาทดลองมากมาย บ้างก็ลอยขึ้น บ้างก็ระเบิดกลางอากาศ จนสัตว์อื่นๆ เริ่มหัวเราะเยาะ เจ้านี่ช่างบ้าบิ่น เจ้านกกระเรียนหัวเราะ จันทร์ไม่ได้มีไว้สำหรับกระต่ายหรอกนะ แต่โมจิไม่เคยหมดหวัง เขาเฝ้าสังเกตนกบินบนฟ้า ศึกษาทิศทางลม อ่านตำราเก่าแก่ในถ้ำเสือขาว และฝึกฝนทุกวัน ในระหว่างการทดลองลอยตัวด้วยใบพัดไม้ขนาดใหญ่ โมจิพลัดตกลงมาจากหุบเหว โชคดีที่เขาติดค้างอยู่บนกิ่งไม้ และได้รับความช่วยเหลือจากโคฮานะ
หมาป่าหญิงผู้ลึกลับที่อาศัยอยู่ในหุบเหวแห่งนั้น โคฮานะเป็นนักประดิษฐ์ที่เก่งกาจ เธอสร้างอุปกรณ์จากหินและโลหะที่ขุดได้ในหุบเขา เมื่อได้ยินความฝันของโมจิ เธอกลับไม่หัวเราะแต่กลับบอกว่า ถ้าเจ้าเอาจริง เราจะสร้างยานจรวดไปจันทร์ด้วยกัน โมจิตาโต จริงเหรอ แต่ต้องแลกกับความอดทนและแรงกายทั้งหมดที่เจ้ามี ทั้งสองเริ่มร่วมมือกันสร้าง ยานดาวกระต่าย จากไม้ไผ่ น้ำมันจักร เมล็ดลำไย และแรงส่งจากพลังไอน้ำ พวกเขาทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ล้มล้มและลุก
ฝึกฝนด้วยกัน จนเริ่มมองเห็นความหวัง วันหนึ่งขณะ